วันหนึ่งลูกชายได้ถามกับพ่อของเขาว่า พ่อครับคนเราเกิดมาทำไม พ่อยิ้มแล้วบอกกับลูกชายไปว่า พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันละลูก แต่ที่พ่อรู้ก็คือ ไม่ว่าเราจะเกิดมาทำไมก็ตาม เราทุกคนมีทางเลือกสองทางเสมอ นั่นคือมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ก็ตาย ลูกจะเลือกทางไหนล่ะ ลูกชายรีบตอบพ่อกลับไปในทันที ก็ต้องอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปสิครับ พ่อจึงพูดต่อว่า ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อ งั้นลูกก็มีอีกสองทางเลือกเช่นกัน นั่นคือมีชีวิตอย่างมีความสุข หรือมีชีวิตอย่างทุกข์ระทม ลูกชายตอบกลับไปว่า ใครจะอยากทุกข์กันล่ะครับ ทุกคนก็ต้องอยากมีความสุขอยู่แล้ว ว่าแต่ต้องทำยังไงล่ะครับ ถึงจะสามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ พ่อยืนคิดอยู่สักครู่ก่อนที่จะพูดว่า ขอโทษด้วยนะลูก พ่อคงไม่อาจตอบเจ้าในเรื่องนี้ได้ แต่พ่อรู้จักชายคนหนึ่ง เขาคือผู้รอบรู้ ถ้าลูกอยากรู้ว่าทำอย่างไรถึงจะมีความสุข พ่อจะแนะนำให้ ลูกชายไม่ปฏิเสธที่จะไปหาชายคนนั้น เพราะคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสุขในชีวิตอีกแล้ว ดังนั้นหลังจากที่พ่อเขียนจดหมายแนะนำให้ เด็กหนุ่มก็ได้ออกเดินทางในทันที เมื่อไปถึงเด็กหนุ่มก็ต้องตกใจ เพราะที่ที่พ่อของเขาแนะนำให้มานั้น คือคฤหาสน์สุดหรูที่ทั้งใหญ่และอลังการ เด็กหนุ่มเดินเข้าไปในนั้น ผู้ดูแลจึงแนะนำให้เด็กหนุ่มเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ใจกลางปราสาท เมื่อเดินเข้าไปแล้วเด็กหนุ่มก็พบว่าที่นี่กำลังจัดงานเลี้ยงรื่นเริง และมีผู้คนมากมายมาร่วมงาน มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มที่เขานั้นไม่เคยเห็นมาก่อน ดูเหมือนนี่จะเป็นงานเข้าสังคมของชนชั้นสูง เจ้าของปราสาทก็กำลังยุ่งอยู่กับการพูดคุยกับผู้คนมากมาย เด็กหนุ่มจึงยืนเฝ้ารอให้เขาว่างอยู่เกือบ2 ชั่วโมง จนในที่สุดสายตาของทั้งคู่ก็ประสานเข้าหากัน เจ้าของปราสาทจึงเดินไปหาเด็กหนุ่ม พ่อหนู ขอโทษด้วยที่ฉันเพิ่งจะสังเกตเห็นเธอ เธอมาหาฉันด้วยเหตุอันใดหรือ เด็กหนุ่มจึงยื่นจดหมายของพ่อให้เจ้าของปราสาท หลังจากอ่านจดหมายจนจบ เจ้าของปราสาทก็หัวเราะออกมา อย่างนี้นี่เอง เธอมาที่นี่ก็เพื่อที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการที่จะมีความสุข เด็กหนุ่มจึงพูดว่า ผมอยากมีความสุขครับ แต่ผมไม่รู้วิธีการ พ่อบอกว่าท่านรู้ ผมจึงเดินทางมาหาท่าน เจ้าของปราสาทยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนจะพูดว่า ฉันก็อยากจะค่อยๆนั่งอธิบายถึงเคล็ดลับของความสุขให้เธอฟังเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่เธอเห็นในวันนี้ฉันยุ่งเอามากๆเลย งั้นเอางี้ได้ไหม เธอช่วยอะไรฉันหน่อย เจ้าของปราสาทเดินไปยังโต๊ะอาหาร เขาได้หยิบช้อนชาเล็กๆขึ้นมา หลังจากนั้นก็เทน้ำมันลงไป 2-3 หยด พ่อหนูจงถือช้อนนี้ไว้ แล้วเดินไปรอบๆปราสาทโดยไม่ทำให้น้ำมันหกจากช้อนให้หน่อยสิ ถ้าเธอทำได้ฉันจะบอกเคล็ดลับของความสุข เด็กชายได้ฟังก็ทำตาม เขาค่อยๆเดินไปอย่างระมัดระวัง โดยสายตานั้นก็ได้จับจ้องอยู่เพียงแค่ที่ช้อนชาเท่านั้น และแล้วหลังจากผ่านไป10 นาที เด็กชายก็เดินกลับมายังห้องจัดเลี้ยง เจ้าของปราสาทก็รีบเดินเข้าไปหา แล้วพูดว่า เป็นไงบ้างพ่อหนู เธอชอบปราสาทของฉันไหม หากเธอมองออกไปยังนอกหน้าต่าง เธอจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไกลสุดลูกหูลูกตา ราวกับมองลงมาจากยอดเขา แต่หากเธอหันไปมองตามฝาผนัง เธอก็จะพบกับงานศิลปะมากมายที่ถูกประดับประดาไว้ แต่แน่นอนระหว่างทางที่เธอเดินกลับมายังห้องนี้ มันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะไม่เดินผ่านสวนหย่อมที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ เด็กชายได้ฟังเจ้าของปราสาทพรรณนาถึงความงดงามมากมายเกี่ยวกับปราสาท เขาก็รู้สึกอายเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะสารภาพออกไปว่า ผมไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งใดเลย สายตาของผมนั้นจับจ้องอยู่เพียงแค่ช้อนชาเท่านั้น ผมมัวแต่กังวล กลัวว่าอาจจะทำให้น้ำมันหกจากช้อนอยู่ตลอดเวลา ผมอยากทำภารกิจให้สำเร็จ จึงไม่ได้มองดูสิ่งใดเลย เจ้าของปราสาทจึงกล่าวว่า พ่อหนู ฉันคงบอกเคล็ดลับของความสุข ให้เธอรู้ไม่ได้หรอกนะ หากเธอไม่อาจมองเห็นความงดงามในปราสาทของฉัน เธอช่วยเดินกลับไปสำรวจปราสาทอีกรอบหนึ่งได้ไหม แล้วเมื่อเธอเห็นถึงความงดงามของมันเมื่อไหร่ เธอค่อยเดินกลับมา เด็กชายได้ฟังก็ทำตามในทันที รอบนี้เขาคอยสังเกตถึงความงดงามของตัวปราสาทอย่างจริงจัง และเด็กชายก็พบว่ามันสวยงามมากจริงๆ สวยยิ่งกว่าคำบรรยายที่ฟังมาจากเจ้าของปราสาทซะด้วยซ้ำ หลังเดินครบหนึ่งรอบแล้ว และเดินกลับมายังห้องจัดเลี้ยง เจ้าของปราสาทก็เดินมาถาม ว่าไงพ่อหนู รอบนี้เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าปราสาทของฉันงดงามเพียงใด เด็กชายยิ้มอย่างร่าเริง ก่อนที่จะพูดว่า เห็นแล้วครับท่าน มันสวยงามมากจริงๆ เจ้าของปราสาทจึงเอ่ยถามถึงน้ำมันในช้อน แต่เมื่อเด็กหนุ่มก้มลงไปมองกลับพบว่ามันได้หายไปหมดแล้ว เด็กชายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะพูดว่า ผมขอโทษจริงๆ เพราะผมเพลิดเพลินและสนุกกับการมองสิ่งสวยงามมากเกินไปหน่อย จึงทำให้เผลอลืมภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เจ้าของปราสาทจึงพูดว่า เธออยากรู้ใช่ไหมว่าเคล็ดลับของความสุขคืออะไร รอบแรกเธอถือช้อนชากลับมาโดยที่น้ำมันไม่หกเลย แต่เธอนั้นไม่ได้สังเกตดูความงดงามของปราสาทเลย เธอเอาแต่เครียดและกังวลกับภารกิจที่ได้รับ แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเธอทำเป้าหมายสำเร็จ ส่วนรอบที่2นั้น เธอเอาแต่เพลิดเพลินกับความงดงามของปราสาท จนลืมเป้าหมายหลักในการรักษาน้ำมันในช้อนชาไว้ เธออาจจะสนุกแต่สุดท้ายเป้าหมายก็ล้มเหลว เอาล่ะพ่อหนู ไหนบอกฉันหน่อยสิว่า แบบไหนเธอถึงจะมีความสุขมากที่สุด เด็กชายยืนคิดอยู่สักครู่ก่อนที่จะตอบว่า ทางเลือกที่3ครับ ผมอยากจะเพลิดเพลินกับความงดงาม และในขณะเดียวกันภารกิจก็ต้องสำเร็จด้วย เจ้าของปราสาทยิ้มแล้วพูดว่า ใช่แล้ว คำแนะนำเดียวของฉันที่จะให้เธอก็คือ จงมองเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน เธอต้องไม่ลืมหยดน้ำมันในช้อนชาของเธอด้วย ต่อจากนี้เส้นทางชีวิตของเธอจะต้องเจออะไรอีกมากมาย จงจ้องมองสิ่งเหล่านั้นอย่างมีสติ อย่าเสียความเป็นตัวเองไป จงอย่าลืมว่าเธอคือใคร และเป้าหมายของเธอคืออะไร และเส้นทางนั้นแหละจะทำให้เธอพบเจอกับความสุข